เฮ้ย เราออกมาด้านหลังเหรอ โอ้ นั่นอะไรอะครับ รู้สึกจะเป็นขี้นะลูกนะ โอ้แม่ครับ เราออกมาจากรูตูดเหรอครับเนี่ย อีอยากแย้ง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ และวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในแมป Escape Space Obby ค่ะ ซึ่งแบบนี้นะคะก็จะให้เราเนี่ยกระโดดหนีตายจากดวงดาวประหลาดนะคะ ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ เย่เย่เย่ในที่สุดแม่ก็พาผมมาเที่ยวอีกแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วลูก แม่ก็ได้บัตรฟรีท่องเที่ยวอวกาศนะลูกนะ โอ้โห สุดเจ๋งเลยครับ ใช่แล้วลูก เราเนี่ยจะได้ขึ้นยานอวกาศด้วยนะลูก สุดยอดเลยครับแม่ฮะเตรียมตัวขึ้นไปได้หรือยังอะอ๋อกำลังแล้วครับ อ่า และคนเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นกัปตันของเรา และตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปนะคะ อันนี้ให้เราขึ้นไปใช่ไหม เฮ้ยแม่ครับ เราต้องขึ้นในตัวยานดิครับทำไมเราต้องปีนขึ้นไปด้วยอะครับ จริงด้วยลูก แล้วทำไมเราต้องต้องปีนตามน้องเขาไปด้วยเนี่ย โอ้โหแม่ครับ ต้องขึ้นอวกาศครับไม่ใช่ตรงนี้นะครับ เอาละ แล้วเราทำไงกระโดดลงอย่างนี้เหรอ เอา แล้วนั่น ยานกำลังไป ทำไงครับแม่ แล้วเราจะตกเครื่องใช่ไหมครับ เอา ทำไงดีล่ะเนี่ย นั่นคืออะไรอะ โอ้แม่ครับ นั่นมันเหมือนกับ จานดาวเทียมกำลังดูดวัวควายอยู่นะครับแม่ ใช่แล้วลูก โอ้โห สงสัยจะเอาไปเพาะพันธุ์ที่อวกาศนะลูกนะ น่ากลัวสุดๆเลยนะครับ อ่า และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาวิธีทางนะคะ ที่จะไปท่องอวกาศให้ได้นะคะ แล้วเราจะไปยังไงอะครับ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก นี่ลองขึ้นมาทางนี้สิ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ใช่แล้ว ขึ้นไปเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่า และตอนนี้เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปนะ อึบอึบอึบแชวบ เฮ้ย เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย เธอไม่รู้ตัวอีกเหรอ ยานอวกาศของเราตกลงมาสู่พื้นน่ะ ในเวลาแป๊บเดียวเองนะ และตอนนี้เราก็จะต้องแบบว่าหนีตายออกจากที่นี่ให้ได้อะ จริงด้วย ฉันจะต้องแบบว่าหนีตายเหมือนกัน โอ้ไม่ ยาของเราตกลงมาบนดวงดาวประหลาด และเราต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ แล้วเราจะต้องทำยังไงอะคะแม่ เราก็ต้องหนีออกไปจากที่นี่นะสิลูก โอ้โห เรามาเที่ยวปุ๊บ เราก็เจอเรื่องที่แบบว่า น่ากลัวอีกแล้วนะครับแม่ ใช่แล้วลูก โอ้โห แล้วทำยังไงอะครับแม่เราก็ต้องแบบว่าหนีออกไปจากที่นี่อ่าให้เรานี่นะ หาทางที่จะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ไงลูก
เฮ้ย เราต้องหนีกันแล้วเร็ว
และตอนนี้นะคะให้เราเนี่ยนะคะกระโดดอย่างนี้นะกระโดดเลยข้ามสิ่งกีดขวางที่เป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็เป็นสีแดงนะคะรู้สึกว่าเพื่อนของเราเนี่ยนะคะก็ตายไปแล้วด้วยโอ้โหแม่ครับผมกลัวครับไม่ต้องกลัวลูกอ่ามีแม่อยู่ทั้งคนแม่จะปกป้องลูกเองนะลูกนะโอ้โหแม่ครับนั่นแหละครับที่ผมกลัวอ่าและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็กระโดดนะคะข้ามนะคะนี่ช่องสี่เหลี่ยมนะคะไปเรื่อยๆเลยโอ้โห อย่าให้โดนสีเหลืองนะคะไม่งั้นเราก็จะตายนะคะแม่ครับผมเห็นสมองยักษ์ครับแม่น่าจะใช่นะลูกทำไมดวงดาวดวงนี้ทำไมน่ากลัวจังเลยอะมีสมองด้วยนะลูก โอ้ดวงดาวนี้มีสมองนะครับใช่แล้วลูกแล้วนั่นอะไรอะรู้สึกว่าจะเป็น จาน ยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวนะลูกโอ้แม่ครับน่ากลัวครับใช่แล้วลูกแล้วไม่แน่นะเราอาจจะเจอมนุษย์ต่างดาวยักษ์ก็ได้นะลูกเพราะเรายังเห็นสมองยักษ์เลยโอ้แม่ครับแล้วเราจะถูกกินไหมครับแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันและตอนนี้นะคะรู้สึกว่าจะมีแสงนะคะที่พุ่งออกมานะคะเหมือน เหมือนดวงวิญญาณเลยเนาะแต่ว่าเป็นพุ่งนะคะอันนี้เราก็ต้องแบบเดินหลบให้ดีๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะตายนะอ่าแล้วก็ขึ้นไปเลยอ่าพวกเราขึ้นมาขึ้นมาโอ้โห รู้สึกหวาดเสียวน่าดูเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางที่แบบว่าแคบมากเลยนะคะอันนี้อันนี้เราก็ต้องค่อยๆนะคะอย่าแบบว่าเร็วมากนะคะถ้าเกิดเรานี่กระโดดเร็วเนี่ยอาจจะตายได้นะคะแล้วเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะคะนี้ โอ้โห ผมเห็นคนตายด้วยครับแม่กระโดดดังจอมเลยครับอ่าเราก็ต้องค่อยๆนะลูกอ่ะขึ้นโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบจะขึ้นไม่ได้โอ้โหเสียวมากเลยนั่นไงสมองโอ้โห แล้วมีอะไรปักอยู่ก็ไม่รู้นะครับใช่แล้วลูกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าเป็นสมองยักษ์ที่ถูกแบบว่ากำลังถูกชำแหละอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยฉันเกือบตายแน่โอ้โหดีนะที่ฉันกระโดดขึ้นมาได้
โอ้โหเกือบแล้วนะครับอย่าเล่นอะไรที่หวาดเสียวสิครับ ส่วนนี้ก็ให้เราเนี่ยนะคะช่วยกด subscribe ให้เขานะคะโอเคเดี๋ยวเรานะคะเล่นก่อนละกันตอนนี้ยังไม่สนใจนะคะอ่าเดี๋ยวเราค่อยให้เขาทีหลังนะคะเพราะเรามาเล่นด่านของเขาโอเคเดี๋ยวเรานะคะก็ นี่เลยกระโดดต่อเลยโอ้โหแม่ครับรู้สึกว่าที่นี่แบบว่าเหมือนเป็น สวนสนุกเลยนะคะไม่ใช่นะลูกเรากำลังกระโดดเสี่ยงตายนะเนี่ยนะเนี่ยกำลังหมุนหมุนติ้วติ้วติ้วเนี่ยอื้อชวับนี่โอ้โหมีหลายสีสันเลยนะหลอกล่อเด็กๆเลยนะเนี่ย
อ้า
รู้สึกว่านั่นนั่นนั่นคืออะไร โอ้แม่ครับนั่นเอเลี่ยนยักษ์นี่ครับใช่แล้วลูกโอ้โหอ้าปากลิ้นห้อยเลยนะลูกโอ้โหแม่ครับทำยังไงอะครับเราจะต้องเข้าไปอยู่ในท้องของเจ้าตัวเอเลี่ยนนั้นแน่ๆเลยอะไรนี่อะไรโอ้โห แม่ครับผมกลัวครับผมไม่อยากอยู่ในท้องของเจ้าเอเลี่ยนนะครับดูสิครับน้ำลายนี่แบบว่าเต็ม ปากเลยนะครับแม่สงสัยเห็นเรานี่แบบว่ากลืนน้ำลายไม่ลงนะลูกนะโอ้โหอยากจะกินเรามาก
ฮ่าฮ่า มาเลยเด็กๆมามาให้ฉันได้กลืนลงไปมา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 เด็กๆ
โอ้โหแม่ครับจะไปจริงๆเหรอครับดูหน้าตาของไอ้เจ้าตัวนี้ดิครับน่ากลัวมากเลยครับใช่แล้วลูกแต่เราก็จะต้องกระโดดนะลูกนะชวับนี่
เฮ้ยเราจะลงไปจริงเหรอ
อืสไป อืส ตกลงมารู้สึกว่าข้างในท้องของเจ้าตัวเอเลี่ยนนี่นะคะจะกินยานอวกาศไปด้วย อ่าและเจ้าตัวนี้ก็บอกให้เรานะคะหาอ้าวเฮ้ยน้องเขาตกลงน้ำ โอ้มีขนมปังด้วยครับสงสัยจะไปขโมยในโลกมนุษย์มาใช่ไหมครับใช่แล้วรู้แล้วก็มีชีสเน่านะที่อยู่ในท้องด้วยโอ้โหแล้วนี่อะไรนี่นี่กระดูกเหรอ ซี่โครงนะโอ้โหให้เรากระโดดข้ามซี่โครงนี้นะคะนี่กระโดดไปเลย ค่อยๆนะครับแม่ อ่ากระโดดลงมาเลยพวกเรา งั้นเราพวกเราก็ไปต่อกันเลยแล้วนี่อะไรโอ้โห แม่ครับนี่คืออะไรอะครับแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นขี้หูของเจ้าตัว เจ้าตัวเอเลี่ยนนะลูกนะ จริงเหรอครับแม่โอ้โหไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นไส้หรือเปล่าครับอันนี้ก็ให้เราเลือกนะคะว่าอันไหนเนี่ยนะคะของจริงหรือของปลอมนะคะให้เราเลือกทางให้ดีๆนะคะอันนี้ อ่าและนี่เราก็มาถึงอะไรต่อละเนี่ย เฮ้ยเราออกมาด้านหลังเหรอโอ้ นั่นอะไรอะครับรู้สึกจะเป็นขี้นะลูกนะ โอ้แม่ครับเราออกมาจากรูตูดเหรอครับเนี่ยอีอยากแยง
จริงด้วยพวกเราอยากแหยงหน้าดูเลยอ่า
รู้สึกว่าคนนี้จะอารมณ์ดีเมื่อที่ตัวเองได้รู้ว่าตัวเองนี่ออกมาจากรูตูดนะอ่าและนี่ให้เราอะไรกระโดดเลยนะคะดึงอุ๊ยเวลาที่เรากระโดดนะคะก็จะเนี่ย จะเปลี่ยนรูปทันทีเลยนะคะอันนี้โอ้โหจะเป็นบล็อกๆเลยนะคะจริงด้วยครับน่ากลัวมากเลยนะครับใช่แล้วลูกอ่าแล้วเราก็มาอยู่จุด save แล้วนะคะแล้วเราก็กระโดดไปต่อเลยอืดชวับอืด ค่อยๆอันนี้ ลูกเล็กอืดชวับนี่เอานั่นเพื่อนของเรากระโดดลงไปตายอะครับใช่แล้วลูกอ่าแล้วเรานะอย่ากระโดดลงไปตายเด็ดขาดนะไม่งั้นเราอยู่ในบ่อขี้นะลูกนะ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาได้แล้วอึสอึสอืมโอ้โหดีใจด้วยนะ อ่าแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะก็ต้องขึ้นตามเพื่อนไปเลยอ่าแม่ครับเร็วๆครับ
อ่าฉันกำลังขึ้นอยู่นะ
อึดอึดอึดโอ้โหรู้สึกว่าต้องต่อนะฮะ ต่อเลยขึ้นไปต่ออึดอุ้ยตกอ่ะทำไมขึ้นยากจังเลย จริงด้วยอ่าเราก็ปีนขึ้นไปเลยนะคะอันนี้รู้สึกว่าจะให้เราต้องปีนด้านข้างนะรู้สึกว่าด้านตรงๆนี่ปีนไม่ได้เราปีนด้านข้างโอ้โหแม่ครับปีนอย่างกระลิงเลยนะครับเนี่ยดูสิครับปีนไวมากเลยนะครับโอ้โหรู้สึกว่าสูงน่าดูเลยถ้าตกลงไปนี่ตายแน่เลยอะอึดนี่เราก็ปีนแบบอย่างเชี่ยวชาญเลยนะคะอันนี้เหมือนกับว่าเรานี่ ฝึกหัดปีนต้นมะพร้าวมาก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าต้นงิ้วหรอกครับแม่ไม่ใช่ลูกต้นมะพร้าวนะลูกนะอ่าเดี๋ยวเรานะคะก็เกือบจะถึงสุดสูงสุดแล้วนะคะอันนี้โหค่อยๆนะครับแม่ไม่ต้องรีบร้อนครับ
อ่าใครจะถึงก่อนกันใครจะถึงก่อนกัน
เดี๋ยวเราก็ได้ถึงจบอย่างเฮหรอครับอ่าและตอนนี้เดี๋ยวเรานะคะเฮ้ยอะไรอะดูเหมือนจะเป็นแสงเลเซอร์เลยนะ
อ่าต้องค่อยๆเดินไปซะแล้ว
โอ้โห แม่ครับระวังนะครับไม่งั้นเราขาดสองท่อนนะครับแม่ผมยังอยากมีชีวิตที่อยากกินมาม่าอยู่นะครับโอเคลูกไม่ต้องกลัวนะลูกนะแม่จะค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะลูกนะชวับ
อ่าเร็วๆหน่อยสิ
แม่ผมไม่ใจร้อนครับต้องค่อยๆครับยังผมยังอยากจะมีชีวิตกินมาม่านะครับอ่าและตอนนี้อะไรให้เราใส่รหัสเหรอ หรือว่ากระโดดลงไปได้เลย น่าจะกระโดดลงไปได้เลยนะคะนี้
ไม่มีรหัสนะไปได้เลย
โอเคเดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องไป เข้าประตูมิตินี้นะคะโอเคชวับมาถึงแล้วและนี่อะไรให้เราข้าม สิ่งกีดขวางนะคะก็คือเลเซอร์นั่นเองโอ้โห น่ากลัวมากเลยนะคะอันนี้เราต้องค่อยๆนะลูกนะค่อยๆกระโดดลงไป เย้ในที่สุดแม่ก็กระโดดได้สำเร็จเรียบร้อยผ่านมาด้วยดีเลยนะครับใช่แล้วลูกและนี่อะไรละเนี่ยรู้สึกจะเป็นท่อน้ำทิ้งนะลูกนะโอ้โห ท่อน้ำพิษใช่ไหมครับใช่แล้วลูกอ่าแล้วรู้สึกว่าเพื่อนของเราก็ตาย
อึส
นี่
อ่าค่อยๆนะ
แล้วนั่นอะไรอะรู้สึกว่าจะเป็นศพนะคะแม่ใช่แล้วลูกอ่าแล้วเราเนี่ยนะจะต้องข้ามศพพวกนี้นะไปฝั่งตรงนู้น โอ้โห แล้วนั่นเพื่อนของเรานี่ก็ข้ามไปกันหมดแล้วครับโอเคลูกเราก็ต้องเสี่ยงหน่อยนะลูกนะอ่าและตอนนี้ลูกจับแม่ให้แน่นๆเลยนะจิกผมแม่ไว้นะลูกนะเดี๋ยวแม่ก็จะกระโดดนี่ข้าม เจ้าคนที่ตายแล้วเนี่ย
อึส
โอ้โหรู้สึกว่าเน่ามาหลายวันแล้วน่ากลัวมากเลยนะครับใช่แล้วลูก
อึสอ่าค่อยๆนะ
โอเคเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วเราเจออะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้นั่น แม่ครับ นั่นมันเครื่องบินนี่ครับ ยานอวกาศนี่ครับ ใช่แล้วลูก โอ้โห
เร็วๆเข้าพวกเรารออยู่ จริงด้วยเร็วๆหน่อยเด้
ได้ครับ ในที่สุดก็ถึงแล้วครับ
อาจะเอาคันไหนดีล่ะ โอ้ ติดทุกคันเลยไหมเนี่ย แต่ฉันขับไม่เป็นอะทำยังไงดีอะ
อ่า และตอนนี้เราก็ขึ้นไปเลยนะคะ ยานอวกาศนี้นะคะ โอเค แม่ครับ เขาคันสีแดงใช่ไหมครับ ใช่แล้วลูก กระโดดขึ้นไปเลยเอ้ยชวับนี่ กระโดดขึ้นไป แล้วเราจะรอดใช่ไหมเนี่ย
อ่า
อุ้ย เราโมมาที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห สงสัยจะเป็นในยานนะครับ ใช่แล้วลูก อ่ะ เข้าไปเลย แล้วนี่อะไร อุ้ย รู้สึกจะมีแสงนะคะ อันนี้ให้เราเนี่ยนะคะ อย่าโดนแสงนะคะ ก็ต้องค่อยๆแล้ว เฮ้ยเธออย่าดันฉันสิ ขอโทษค่ะ แม่อย่าดัน น้องเขาสิคะ เดี๋ยวน้องเขาตาย โอเคลูก อ่า แล้วเราก็ข้ามเลย โอ้โห รู้สึกว่ายานอวกาศนี้แบบว่า น่ากลัวมากเลยนะ จริงด้วยครับ อ่า และเพื่อนของเราก็ตายไปหนึ่งคนนะคะ และเราก็วิ่งต่อเลย โอ้โห ยานอวกาศพาเรามาถึงที่แล้วนะ ในที่สุดเราก็กลับโลกได้แล้วใช่ไหมครับแม่ น่าจะใช่แล้วลูกนะ โอ้โห ในที่สุดนะคะ เราก็ผ่านมาได้นะคะ นี่ก็คือโลกมนุษย์ของเรานั่นเอง
อ่าพวกเราผ่านกันแล้วยาฮู สุดยอดเลย
แล้วมีอะไรให้เรานี่ แบบว่าถ้าเราชนะเนี่ยนะคะ ด่านออบบี้นี่ก็จะมีของเล่นให้เรานะ แบบว่าเลือกเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็มีอ้าวเฮ้ยหัวหลุดตายค่ะที่
อ่าฉันฆ่าเองนั่นแหละ
โอ้โห แล้วตอนนี้เราก็มาเกิดใหม่นะคะ ก็จะมีสิ่งของอะไรมั่งเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห แม่ครับ มีทั้งดาบ มีทั้งอะไรเลยนะคะ แล้วก็มีที่เด้งดึงด้วยครับ ใช่แล้วลูก อ่า โอ้โห รู้สึกว่าน้องเขาก็ฟันกันใหญ่เลยนะคะ เหมือนกับว่าดีใจสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ ที่ได้ออกมาในโลกนะคะ อ่า ได้มาถึงโลกอย่างปลอดภัย โอเค และตอนนี้นะคะ เมย์ก็ ต้องจบกันเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับ โอ้โห แม่ครับ แล้วเราจะเลือกชิ้นไหนดีครับ เพื่อฆ่าน้องๆเขาอะครับ เรานี่ไม่อยากเป็นผู้ถูกกระทำอะครับ เราอยากเป็นคนกระทำอะครับแม่ อ่า